ไลฟ์แล้ว
แล้วดูมีเรื่องเนาะ
โอเคค่ะ
ไม่รู้ดูมีเรื่อง
อะไรนะ
เริ่มแล้วนะคะไลฟ์ค่ะ
โอเคปะ
ครับ
อะไรนะ
แป๊บนึงนะมันยังไม่หมุน
พี่มี่ค่ะคนเดียว
รอพี่มี่นะคะ
โอเค
เราพี่มี่เราพูดชื่อด้วย
พูดชื่อด้วย โอเคไป
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยแสดงความยินดีกับฟอนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เย
เย้
้ อ่ะ
จบแล้ว
เป็นยังไงเราเรียนคณะอะไรใช้เวลาในการเรียนนานไหม
ค่ะ ก็ฟอนเรียนคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการสาขาวิชาการเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ ชื่อยาวมาก
อืม
เรียน4ปีจบปกติเลยค่ะ
อืม เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเป็นยังไงบ้างฟอน
เหนื่อยมากค่ะ <laughs> ถ้าพูดตรงๆคือเหนื่อยมากเพราะว่าตั้งแต่ปีแรกอ่ะคือแทบจะไม่ค่อยได้เรียนเต็มวันเท่าไหร่บางทีเราก็ต้องแบบรีบออกก่อนเพื่อที่จะเดินทางเข้าเมืองก็เป็นชั่วโมงแหละก็ไปรถติดในก็เลยแบบถ้ามีเวลาก็จะฮึบตื่นขึ้นมาเรียนให้ได้มาเจอเพื่อนๆอะไรอย่างงี้เจอสังคม
แล้ววันนี้จบแล้วเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นอีกหนึ่งก้าวของชีวิตค่ะ เพราะว่า เคยคิดภาพในหัวตัวเองเหมือนกันว่าวันรับปริญญาตัวเองมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเราจะมายืนอยู่ตรงนี้แล้วมามีพี่ๆสื่อมานั่งสัมภาษณ์เรา ตอนนั้นแค่คิดว่าก็คงมีญาติญาติมาหาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปกับเพื่อนปกติแต่ว่า ในวันนี้ที่เราเรียนจบมันเหนือกว่านั้นมากๆเพราะว่ามันมีแฟนคลับที่มาหาเราด้วย มันจะมีวันที่ฟอนต์แบบจัดแยกกับแฟนคลับทีนึงแล้วคือเขาน่ารักมากๆเลยค่ะ เขาแบบ appreciate กับทุกสิ่งที่เป็นเรา แล้วก็ทุกคนก็คือลางานเดินทางกันมาไกลเพื่อมาหาเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จัดงานให้ค่ะเออน่ารักมากๆ
แล้วแบบได้เกียรตินิยมอันดับสองวันนี้ใช้เวลาแบบว่าเรา ฝึกฝนแบบทำงานยังไงยาก
อืมเอาจริงๆคืออยากบอกว่าแอบเสียดายตอนแรกเกือบได้อันดับหนึ่งแล้วตอนแรกตั้งเป้าว่าต้องได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วมาตกมาตายตอน ปีสุดท้ายเทอมสุดท้าย <laughs> เราวิชาเดียวมากก็เลยแบบว่าอีกนิดเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เราก็ได้คว้าเกียรตินิยมอันดับสองมาก็เหนื่อยค่ะแต่ก็รู้สึกว่าก็คุ้มค่ากับที่เราแบบเออพยายามสละเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วมีแผนที่จะเรียนต่อหรือว่ามีอะไรที่เราอยากทำในอนาคตต่อไหมคะฟอน
ก็จริงๆ ถ้านะวันนี้ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากเรียนต่อ แต่ว่าอนาคตไม่แน่ค่ะ ถ้าสมมติเรามีไฟอะไรอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนต่อ แอบอยากเรียนต่างประเทศเหมือนกัน <laughs> ถ้ามีโอกาสค่ะ
และที่เราเรียนมาเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการสร้างธุรกิจ
อืม
แสดงว่าฟอนน่ะสนใจด้านนี้อยู่แล้วไหมหรือว่ามีอะไรอยากทำมีธงไว้อย่างนี้ไหม
แน่นอนค่ะมีค่ะคือฟอนรู้สึกว่าอยากหาเขาเรียกว่าอะไรอาชีพที่มันมั่นคงมากๆคือการเป็นนักแสดงการเป็นศิลปินอ่ะมันคือความสุขแต่รู้สึกว่า เราไม่รู้ว่ามันจะมั่นคงไปถึงไหนก็เลยรู้สึกว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะเป็นอะไรที่น่าจะทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อได้จนแก่ <laughs> ก็เลยเลือกที่จะเรียนคณะนี้แล้วก็คิดไว้ว่าก็คงเป็นศิลปินเป็นนักแสดงและอนาคตถ้ามีเวลามากพอก็คงมีธุรกิจของตัวเองอาจจะเริ่มจากเล็กๆก่อนอาจจะเสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอดูค่ะ
คือตามความชอบ
ใช่ตามความชอบเรา
แล้ว เราได้มองไหมฟอนว่าเอ้ยถ้าปัจจุบันเนี้ยเราไม่ได้เป็นนักแสดงนะไม่ได้เป็นศิลปินอยู่อะ
ค่ะ
เรียนจบปุ๊บเนี่ยเราจะทำอะไร
เฮ้ย นักบินอวกาศ <laughs> คือ
เออเยี่ยม
หนูแอบเขินนิดนึงแต่ว่าจริงๆตอนเด็กๆหนูพูดกับมาว่าความฝันแรกอะไม่ใช่หมอไม่ใช่อะไรแต่เป็นนักบินอวกาศค่ะหนูแค่รู้สึกว่าชอบเวลาที่ตัวเองแบบแหงนหน้ามองแล้วเห็นดาวเห็นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอยากออกผจญภัยไปนอกโลกแต่พอเราเรียนไปเรื่อยๆรู้สึกว่าไม่เอาแล้วดีกว่า
อืม
<laughs> เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบแอบน่ากลัวอันตรายนิดนึงเออก็เลยคิดว่าถ้าสมมติไม่ได้เป็นดารานักแสดงก็อาจจะไม่นักบินอวกาศก็อาจจะเป็นคุณหมอค่ะเออ
แล้วที่บ้านว่ายังไงบ้างคะเรียนจบคว้าเกียรตินิยมอันดับสองมาแบบนี้
ที่บ้านก็ภูมิใจค่ะ เขาบอกว่า ดีใจด้วยนะที่ได้เกียรตินิยมอันดับสองแต่ว่าไม่น่าพลาดเลยเกือบจะได้อันดับหนึ่งแล้ว <laughs> ใช่อีกนิดเดียวแต่ว่าสุดท้ายทุกคนในบ้านก็ภูมิใจค่ะเพราะว่าเขาก็เข้าใจว่าแบบเราคงเหนื่อยมากๆแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้แค่นี้ก็เก่งมากๆแล้วเราก็ดีใจอย่างน้อยก็เรียนจบได้เกียรตินิยมอันดับสองให้พ่อแม่ได้ภูมิใจก็ happy ค่ะอืม
คนในครอบครัวนี่แบบว่ามีให้ของขวัญให้แบบว่าเป็นตอบแทนที่เราแบบได้เกียรตินิยมอะไรอย่างเงี้ย
มามาถักดอกไม้ให้มาเขาชอบถักโครเชต์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาเรียกอะไรอะนั่งถักแต่ว่าเราก็คิดว่าเขาถักเล่นๆแต่จริงๆคือเขาถักมาให้เราตลอดเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาแอบเก็บเงียบไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความน่ารักของแม่
แล้วตัวเราล่ะคะมองของขวัญให้ตัวเองวันเรียนจบไปหรือยัง
ไม่มีหมายถึงว่าซื้อให้ตัวเองเหรอคะ
ใช่ใช่แบบว่าเอ้ยฉันจะซื้อของสิ่งนี้แหละให้ตัวเอง
ไม่มีเงินรอมีเงินก่อน
ไม่
<laughs> ไม่มีเงินถ้าสมมุติมีเงินก็อาจจะ ซื้อทองให้ตัวเองเก็บไว้ <laughs> เป็นไงหัวแบบนักธุรกิจ <laughs> อาจจะไม่อาจจะซื้ออะไรที่มันสามารถทำกำไรได้ในอนาคตค่ะ <laughs> ค่ะอืม
แล้ววันนี้มี partner คนพิเศษเออมาให้กำลังใจด้วย
เฮ้ยเราต้องมีซีนเปิดตัวเปล่า
เออ
<laughs> โอ๊ย
ไหนไหนไหนขอ
ฉันเขินละ
คุยกับ partner ด้วยบ้างได้ไหม
อ่าแท้
นี่
กล้องแพนไม่ได้เราเดินมา
วันนี้เขาสวยมากเลยนะเอาอย่างนี้
สู้คุณไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันเป็นดอกไม้คนละอันกับตอนแรก
ให้หลายอัน
ให้หลายอันอ๋อ
อันนี้ให้ออกสื่ออันนั้นให้ส่วนตัวอันนั้นให้ส่วนตัวไง
อ๋อปอ อันนั้นให้ส่วนตัว
อันนั้นให้ส่วนตัว
ขอบคุณนะคะ อันนี้คือดอกไม้
เฮ้ย
ดอกไม้ช่อใหญ่มากจริงๆคือมันเหมือนจะใหญ่กว่าตัวหนูแล้วตอนนี้
ไหนสานฝันมาหมี่ที่เขาอยากเห็นกัน
ดูเป็นตะมุตะมิมากอะ
มีคนถือกระเป๋าให้หรือยัง
เฮ้ย คือไม่ใช่เลยนะ หนูชอบแซวเขาเพราะว่ากล้ามเขาใหญ่ไง อันไหนโชว์กล้ามสิ
เอ้ย จะลดแล้วเนี่ยไม่ได้
โอ้โห จะลดแล้ว มีกล้ามเยอะมาก ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยในการปั้นกล้าม
จริงๆ2-3 เดือน
2-3 เดือนเอาละเดี๋ยวหนูจะไปสู้เขาแหละ หนูอยากมีกล้ามมาก
อืม
<laughs> ขอบคุณนะคะ ฉันเขินมาก
เขาบอกว่าเขาอยากได้ทองเดี๋ยวจะไปซื้อให้แต่ว่าเป็นทองเป็นช็อกโกแลต ไปก่อน
ฉันคาดหวังแล้วป่ะ
ลงทุนกับฉันไปก่อน
อ่ะได้
ได้กำไรแน่นอน
รอนะ มีกล้องเต็มเลยนะ <laughs> รอได้ทองช็อกโกแลต
ลงทุนกับเราก่อนได้กำไรแน่นอนในอนาคต
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะมันแก
อ่ะ แล้ว
ชอบที่ร้าน
ฝากแสดงความยินดีกับฟ้อนด์หน่อยสิอุตส่าห์ได้เกียรตินิยมอันดับสองมาครองเลยนะ
เอ้ย คนแกคนแกคนเก่ง
ขอบคุณค่ะ คนเก่ง
เออ
ได้เกียรตินิยม
มาไม่ทันตอนเขาเรียนไงแต่ว่าก็ยังดีที่มาทันตอนงานสำคัญเขา
ใช่ เอ
แหละ
ตอนแรกหนูว่าป่านจะไม่มาแล้ว
เอ้ยมาสิ
แต่ว่าชีชอบเซอร์ไพรส์ไง ก็จะมาวันจริง
เล็งวันไว้แล้ว
เออ
เล็งวันไว้แล้ว
เล็งวันไว้แล้ว ขอบคุณนะคะที่มา
ยินดีมากมากมากเป็นการตื่นเช้าที่คุ้มค่า
นี่ค่ะเดี๋ยวนี้ถึงว่าตื่นกี่โมง
6-7 โมงประมาณ
ทำไมตื่นเช้าจังอะ เช้ามาก
ตัวเองก็ตื่นเช้าปะ
ตื่นพอๆกับบัณฑิตเลยอ่ะ
เออบัณฑิตก็ตี
อืม
3 <laughs> แต่น่าจะตื่นเช้าเช้าเช้ากว่าพี่ๆหลายๆคนในนี้6-7 โมง
พอกันหมดในนี้
พอกันหมด
ทุกคนในนี้พอกันหมดค่ะ
ใช่ เออ
ค่ะ
เดี๋ยว
อย่า โอเค
อ่ะ
ใหญ่มากเลยอะ
เอาไปไว้หลังบ้านให้ก่อน
ฝากป่านก่อน
ขอบคุณนะ มันคือดอกอะไร ไม่รู้
เป็นยังไงเป็นยังไงวันนี้แบบมีกำลังใจมา นัดกันไว้ไหมนัดกับป่านไว้ไหม
วันนี้เหรอ เอาจริงนัดไว้คือมันต้องนัดเพราะว่าเดี๋ยวป่านเนี่ยจะมาผิดเวลา
เออ
<laughs> ก็มีนัดไว้
ไม่แล้วเขาก็ถามว่าป่านมาใช่ไหม
ป่านมาใช่ไหม ใช่ เพราะตอนแรกแบบตอนเช้าแบบเฮ้ยป่านลืมเปล่าวะอะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ ก็นัดกันไว้อะไรอย่างงี้ แล้วเขาก็มาตรงเวลาเป๊ะเลย เพราะว่าหนูบอกว่าแบบให้มาประมาณสักเที่ยงครึ่งอะไรอย่างงี้ เพราะวันนี้จะรีบปิ้วกลับบ้านแหละ
แต่จริงก็อยากให้เขามาอยู่แล้วเนาะวันสำคัญของเรา
ใช่ค่ะ อยากให้มาค่ะ อยากให้มา
แล้วเขามีของขวัญชิ้นโตมาให้ไหมนะนอกจากดอกไม้
มีของขวัญชิ้นโตไว้ไหมนะ
ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน
อ่า
ติดไว้ก่อน
มาสืบก่อนว่าอยากได้อะไร
อ่า
หรือชิ้นนี้โตพอไหม
เออ
สีขาว
ไม่รู้แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวปีใหม่เขาจะซื้อของขวัญให้
อืม
ทีนี้แหละเป็นงานหนักของเราแหละว่าเราจะซื้ออะไรกลับให้ดี
แต่เขาเตรียมผูกโบแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย
อืม
ฮะผูกโบเหรอคะ
เขาบอกว่าของขวัญสี
โบต้องบอ
โอ้
ขาว
กว่านี่
เขาบอกของขวัญสีขาวชิ้นใหญ่เขาเตรียมผูกโบแล้วนะ
ชิ้นใหญ่พอไหม
อ๋อ
ของขวัญขนาด167 เซนชิ้นใหญ่พอไหม
เฮ้ย
เอากลับบ้านไหวหรือเปล่า
เฮ้ยมันจะ
ได้ในส่วนอัปเดตผลงานกันหน่อยเนาะฟอนเพราะว่าเห็น
ค่ะ ค่ะ
line up ปี 2026 มีซีรีส์ด้วย
อืม ใช่ค่ะ ก็ปี 2026 มี pilot เพิ่งปล่อยไป ชื่อเรื่อง Wish Upon a Star นะคะ คืนนี้ คืนนั้นหรือคืนนี้ คืนนั้นฉันมองเห็นดาวด้วยตาเปล่าค่ะ ชื่อแอบยาวแต่ทุกคนต้องไปท่องมา บอกตัวเองด้วยเนี่ย <laughs> น้องดาวฝากด้วยค่ะ
น้องดาวน้องดาว
คืบหน้าไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ดีป่านขึ้นมา <laughs> สัก 20%แล้วกันค่ะ มีนักแสดง มีเค้าโครงและเหลือบท เหลือเวิร์กช็อป เหลือถ่าย และเหลือทุกคนค่ะ
ให้เราคืบหน้ากันไปก่อนแล้วเดี๋ยว
อืม
ซีรีส์ค่อยตามมา
ใช่ เฮ้ยแต่ตอนนี้แฟนคลับเขาก็เริ่มไอ้นี่แล้วนะ มีบงมีบ้านแล้วนะ
ใช่ขอบคุณ
ใช่อ่ะเพิ่มไปสักความคืบหน้า 25%ค่ะ เพิ่มไป 5%
คืบหน้าในความสัมพันธ์อย่างเดียวก็พอตอนนี้
โอ้ โอ้ยคุณพี่
พรุ่งนี้สตาร์ลิมปิกเป็นยังไงบ้างเตรียมพร้อมไหม
ค่ะ
เออจะถึงแล้ว
คะ
เครียดอ่ะ
มีฟิตร่างกายไว้รอไหม
ทำไมเครียดล่ะ
หรือว่ามีโชว์อะไรเด็ดๆให้แฟนๆชมไหมคะ
เฮ้ย ไม่แน่ค่ะ อาจจะมี
เอ้ย
เออ
เตรียมวอร์มส้นสูงรอละ
เอ้ย
เตรียมวอร์มเอวรอ แต่ว่ากีฬาไม่ต้องคาดหวังนะคะ เพราะว่าฟอนไม่จริงจังกับกีฬาจริงจัง แต่ถ้าเป็นกีฬาที่แบบ เฮ้ย ซูโม่หรืออะไรที่มันไม่จริงจังเนี่ยพร้อมลุย
เออ เออ
อันนั้นเราจะจริงจัง แต่ถ้าเป็นกีฬาแบบบาสวิ่ง พักก่อน <laughs> ดีกว่า ค่ะ
แล้วใน part อื่นๆล่ะคะมีการแสดงไหมมีขบวนพาเหรดไหมจะได้เห็นฟอนต์ในนั้นหรือเปล่า
มันก็ต้องมีไหมคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นปกติที่ทุกคนต้องไปเดิน แต่เราจะไปเดินในฐานะไหน จะถือป้าย จะเต้น จะยืนเฉยๆ รอดูค่ะ แอบเครียดอยู่เหมือนกันตอนนี้ <laughs> ค่ะ
งั้นฝากแฟนๆเนาะฝากแฟนๆที่มีบัตรไปให้กำลังใจเราแล้วก็ส่วนคนที่ไม่ได้ไปก็จะมี
อือหือ
live stream เนาะ
อ๋อมีไลฟ์ใช่ไหมคะ ทางไหนอ่ะ GMM
ไทย Ticket
ไทยทิเก็ตค่ะ
ไทยทิเก็ตเมเจอร์อยู่ในนั้น โอเคค่ะ ก็ฝากแฟนๆ นะคะ ทุกคนที่มีบัตร Starlympic วันพรุ่งนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปให้ตรงเวลา แล้วก็เข้าไปเชียร์พวกเราอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มเหนียว เต็มเม็ดเต็มเหนียว
เออเต็มที่ไปเลยเออ
<laughs> เต็มที่ไปเลยขอให้ enjoy มีความสุขนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่มีบัตรไม่เป็นไร เพราะว่าเราสามารถไปดูแบบไลฟ์ได้ทางไทย
เยอะ
ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะ ฝากด้วยค่ะ
สุดท้ายขอฝากขอบคุณครอบครัวแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้เรามาประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ
ค่ะก็ ท้ายที่สุด <laughs> ฟอนก็ขอขอบคุณครอบครัวก่อนแล้วกันค่ะ จริงๆ ครอบครัวเป็นอะไรที่เป็นกำลังใจสำคัญในการที่ทำให้เราเรียนและทำงานไปด้วยมากๆ เพราะว่าอยากขอบคุณแม่ด้วย แม่นี่เหนื่อยไม่ต่างกับฟอนเลยแบบ ตื่นเช้าต้องออกจากบ้าน 6:30ทุกวันเลยค่ะ ซึ่งแม่เหนื่อยมากๆ การขับรถมันไม่ได้ง่าย แต่เขาขับมาส่งแล้วก็รอเราบนรถ แล้วพอเราเรียนเสร็จเขาก็ขับพาเราไปในเมืองต่อ คือเรียกง่ายๆเหมือนเป็นคนขับรถให้เราเลย แต่เป็นแม่ที่เป็นคนขับรถให้เรา ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่หลวงมาก อยากขอบคุณแม่มากๆ แล้วก็อยากขอบคุณครอบครัวที่เป็นแรง support สำคัญตลอด ไม่ว่าเราเหนื่อยอะไรเงี้ย มันมีช่วงท้อของชีวิต แต่ครอบครัวไม่เคยทิ้งเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่รู้ดูอยู่หรือเปล่า <laughs> แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยค่ะ แฟนคลับจริงๆก็ทั้งคนที่อยู่กับเรามานานๆ หรือว่าอยู่กับเราเพิ่งมารู้จักอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณที่ไม่รู้ว่าเอ็นดูอะไรในตัวเรา แต่ว่าสัญญาว่าจะทำในทุกๆผลงานให้ดีที่สุด แล้วก็จะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอด้วย ก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆค่ะ
ถ้ามีสักหนึ่งประโยคอยากจะบอกกับตัวเองในวันนี้
ก็ ถ้ามีสักหนึ่งประโยคอยากบอกกับตัวเองในวันนี้คือ วันนี้เก่งมาก วันข้างหน้าต้องเจอสิ่งที่หนักหน่วงอีกเยอะมากๆแน่ๆ เพราะเราอายุแค่นี้เองอะ แต่ว่าถ้าวันนั้นเราเจอสิ่งที่หนักมากจริงๆ กลับมาดูคลิปนี้แล้วอยากให้บอกตัวเองว่าเราจะผ่านมันไปได้แน่นอน แบบอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ สู้ๆนะจ๊ะ <laughs> ทุกคนเหมือนมัมมี่หนูเลยอะ
เก่งมาก อ่ะพี่ขอ
เก่งมาก
ขอ insert ด้วยนะครับ
เย้
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขอ insert กล้องนี้
ดึงใช่ไหมคะ